คืออภัยทานนั้นการ ผู้ล่วงเกินเราน่ะ ทานนั่นน่ะ หมู่ชะตาเฮาทั้งหลายเจ้าข้าทั้งหลาย ได้ให้ตานเข้าของสมบัติเป็นอันมาก แต่ว่าการให้อภัยนี่ ยังมาใครได้ให้กัน เพราะฉะนั้นขอให้ตานแถมอย่างนึงคืออภัยทาน คือไผว่าอย่างให้ จ้างมัน คือจ้างมัน คือจะไม่ต้องเอากลับมาเบนนะไม่ต้อง ให้นะเฉย ก็ นี่แหละ อภัยทาน นักปฏิบัติธรรมเท่านั้นที่จะ ให้อภัยทานได้อย่าง สะดวกสบาย เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมนี้ ย่อม ภัยว่าให้เรา ขอให้อย่าเขา ด่าเราว่าให้เรานี่ เขาเราเองน่ะผู้ว่าให้เราน่ะ อย่ามีอันเป็นไป ถ้าหากว่าเรานิ่งโอ้โหแรงมาก เขาจะ ผล แห่ง โทษน่ะ อาชญาจะตกกับเขา อย่างน่ากลัวทีเดียว